สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทยชาวพุทธทั่วแผ่นดินไทยค่ะ คือวันนี้ได้มายื่นเอกสารที่กกตค่ะ คือเรามาเกี่ยวกับอ่าเรื่องนโยบายของนักการเมืองแต่ละพรรคอะค่ะ คือเขาหาเสียงแต่ละพรรคในบางพรรคนะคะ เป็นบางพรรคคือที่เราได้ดูคลิปดูอะไรที่เขาหาเสียงอะ คือบางพรรคมาเขาก็จะไม่ให้ทางสามสี่จังหวัดทางภาคใต้ไม่ให้เสียภาษีอะค่ะ คือของเขาก็มีเกี่ยวกับตาฮาลานเขาก็ไม่เสียภาษีอีกแล้ว ไม่คิดไม่เสียภาษีไม่ยอมเสียภาษีอยู่แล้ว แต่เขาก็จะหาคนเพิ่มเพื่อจะไม่ให้ เสียภาษีอีกคือมันผิดกฎหมายอะค่ะผิดผิดกฎหมายทาง
รัฐธรรมนูญ
รัฐธรรมนูญของประเทศไทยอะค่ะ เพราะว่า ประเทศไทยต้องเสียภาษีทุกๆทุกๆคนนะคะ
โอน
ที่
เป็นหน้าที่
เป็นเป็นหน้าที่ของปวงชนชาวไทยค่ะ คือ มันมีหลายเรื่องมากเลยนะคะ ที่เกี่ยวกับอ่าพรรคนักการเมืองที่เขาหาเสียงแบบเกี่ยวกับ ให้เงิน นโยบายของเขาบอกให้เงินแจกเงิน ถ้าเหมือนกับว่าเขาถ้าเขาได้เป็นสสเขาก็จะแจกเงินแต่ละหมู่บ้านหรือแต่ละภาคภาคไหนที่เขาหาเสียงเขาจะ ถ้าเขาได้เป็นเขาจะให้เงินอ่ะ คือมันผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญนะคะ มันมันไม่ถูกต้องเลยค่ะ การหาเสียงแบบนี้มันไม่ถูกต้องใน ประเพณีแบบ ประเทศไทยเลยนะคะ เพราะพวกเรามานี่เรามาเพื่อคนส่วนรวม คนไทยทั้งประเทศ ที่เราเห็นเราเห็นป้ายที่เขาตั้งเอาไว้ตามข้างถนนนะคะ เราไปอ่านดูเป็นบางพรรคนะคะ แต่เราจะมาขอร้องว่าอย่าทำแบบนั้นได้ไหมคะท่านหาเสียงแบบเหมือนกับว่าท่านซื้อเสียงไปในตัวเลยอะค่ะ
อืม
ซื้อเสียงไปในตัวเลยอะเพราะคนอะตอนนี้มันกำลังยากจนเศรษฐกิจก็ย่ำแย่เขาก็หน้าเงินกันทั้งนั้นนะพวกท่านให้เงินพวกคนที่จะกาให้ท่านก็หน้าเงินเหมือนกันต่างคนก็ต่างหน้าเงินก็ผิดกฎหมายกันทั้งคู่เลยค่ะ ทั้งผู้ให้ผู้รับล่ะค่ะ ขอให้เลือกคนดีๆท่านก็ไปดู ที่เขาลงคลิปลงอะไรแล้วก็นึกให้ดีคิดให้ดีตั้งจิตตั้งใจให้ดีๆค่ะเพราะพวกเรามาวันนี้เรามาเพื่อคนส่วนรวมทั้งประเทศไทยเลยค่ะ เราไม่ยอมนะคะถ้าใครทำแบบนี้ คือมีการแบบซื้อเสียงล่วงหน้าแล้ว
ด้วยนโยบาย
ไม่ทำตามนโยบาย นโยบายมันไม่ต้องเสียงให้แบบการเสียเงินเยอะๆอย่างเงี้ยประเทศไทยตอนนี้ก็หนี้เยอะแยะหนี้หนี้เยอะกว่างบประมาณแผ่นดินอีกนะคะตอนนี้เดี๋ยวนี้ ต้องประหยัดการจ่ายแล้วนะคะ ขอฝากไว้นะเท่านี้นะคะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ